ดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ 30 ธันวาคม 2568 นะคะ ทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้คือการจอเด่นนะทุกคนเนาะจอเด่นวิ่งลูดนะคะ ทุกท่านคะแต่ละหน่อยแต่ละรอบถ้าไม่ชอบให้ FC รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกท่านไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกท่านค่ะไปดูวันที่ 29 กันก่อนก็แล้วกันนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ29 นะคะใจให้เด่นเฉพาะกิจ 3 และ 2 มา 59130 เด่นมา 3 นะคะ ทุกท่านมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุด กาชาดให้ 8 กับ 7 นะคะ มา 669 นะคะ ทุกท่าน 69 ก็มานะคู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ 7447 คู่มัดรวมเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ได้บ่เนาะพี่น้องนะสิได้อยู่เนาะค่ะเนาะ4774น้อยพิเศษให้ 9 และ 8 มา 942 01 9 มาหลักร้อย มัดรวมมา 4 เลขเด่นประจำวันมา 2 นะคะน้อยปกติให้ 3 และ 2 มา 4 3 7 4 2 วันนี้เข้าเด่นแยกกับมัดรวมนะคะ 3 7 7 3 4 2 2 4 นะคะทุกท่านค่ะมือเข้าก็เข้าดีพี่น้องมือหลุดก็หลุดดีคือกันนะคะ ทุกคน วันนี้คู่เด่นแยกกับมัดรวมมา 2 ครั้งนะคะ 7447 นอยกาชาดแล้วก็ 3 ครั้งพี่น้องนอยปกตินะคะ 3773 42 24 เนาะทุกคนนอย VIP ให้ 7 และ 6 นะคะ มา 7 4 8 9 7 มัดรวมมา 7 เข้าคู่ต่อเจาะ 7 9 9 7 นะคะเข้าคู่ต่อเจาะเด่นแยกด้วย คู่ต่อเจาะมัดรวมด้วย มัดรวมมาอีกครั้งค่ะ 4884 เข้าคู่ต่อเจาะมัดรวมนะคะ 4884 พี่น้อง มือใดเด้งดีก็เด้งนะ ทุกคนมือใดหลุดก็หลุดดีเด้อค่ะเด้อไปต่อค่ะพี่น้องค่ะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ วันที่ 29 นะคะ ใจก็ผลการออกรางวัล20วันที่ 30 เจอผลการออกรางวัล 29 มา 4 ตัวบน 8437 นอยพิเศษ 0942 นอย VIP 4748 8บวก4บวก3บวก7บวก9บวก4บวก2บวก4บวก7บวก4บวก8ได้60 60ลบ1เหลือ 59 นะคะ บวก 1 ได้ 61 จะจับ 2 ตัวเหมือนเดิม ใครอยากได้ 3 ตัว 591ถึง599 601ถึง609 611ถึง619 นะคะพี่ขา มาดูค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ 3 ตัวแตกไหม 591 มาน้อยเฉพาะกิจนะคะทุกท่าน มาน้อยเดี่ยวพี่น้อง 901 วันนี้นะคะ ตัวท้ายจะมาจับ1ถึง9 91 92 93 94 95 96 97 98 99 01ถึง09 01 02 03 04 05 06 07 08 09 11ถึง19 11 12 13 14 15 16 17 18 19 นะคะ 91ถึง99 นะคะ ทุกท่านค่ะเจมัก92 93 94 นะคะ 98 นะคะทุกท่าน 01ถึง09 นะคะ 01 02 03 07 08 09 แล้วตะมักเด้อค่ะเด้อ11ถึง19 11 12 1 12 13 14 15 เอาพี่น้องมื้อนี้เลข1ก็มากหลายแต่18 19 วิเคราะห์ตามตัวเด่นนะ ทุกคนอย่าเอาตามใจนะ อย่าเอาเยอะนะคะ ทุกคนค่ะ มันสิบ่เหลือกำไรพี่น้อง มาดูมัดรวมค่ะทุกคนเด่นกิจเฉพาะกิจอยู่ที่4และ3นะทุกคนกาชาติ0และ9พิเศษ4และ3ปกติ3และ2 VIP 8และ7นะคะ นอยวันนี้นอยมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลคือนอยกิจกับนอย พิเศษนะคะทุกคนหรือเบิ้ลทั้งวันเมื่อวานนี้ มาเบิ้ลด้านหน้า669นะคะไม่เบิ้ลทุกคนเมื่อวานนะคะก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะว่าทุกคนจะชอบไหมสำหรับเลขเบิ้ลนะคะ นอยกิจนะคะกับนอยพิเศษเหมือนกันตัวเจาะ4กับ3 9 3 0 3 1 3 9 4 0 4 1 4นะคะกาชาติ0และ9 9 9 0 9 1 9ใครที่ชอบเลข0ประจำวันอังคารนะคะท่านฟังดีๆนะเจจะบอกแค่2ครั้งนะคะ0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 4 0 0 6 6 0 0 8 8 0ค่ะเอาใหม่ 0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 4 0 0 6 6 0 0 8 8 0 FC สามารถใช้ได้ทุกวันอังคารนะคะถ้าสมมติว่า FC ชอบเนาะทุกคน ทีนี้นะคะ ปกติ3และ2 9 2 0 2 1 2 9 3 0 3 1 3นะคะ VIP 8และ7 9 7 0 7 1 7 9 8 0 8 1 8ค่ะทุกท่านนี่คือคู่ต่อเจาะแต่ละหน่อยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันวันนี้วันอังคารอยู่ที่3กับ8แล้วทุกคนเบิ้ลประจำวัน3 3เลข3กับเลข8 FC สามารถนำไปใช้ได้ทุกวันอังคารนะคะแต่นะคะทุกท่านค่ะก่อนที่มันจะมาถึงนอยนะคะเลขวันอังคารให้ทุกคนสังเกตก่อนนะคะว่าวันนี้ตั้งแต่เช้ามาจนถึงนอยทุกคนเลขไหนเดินนะคะถ้าอยากตามแค่เลขเด่นประจำวันนะให้วิเคราะห์แบบนี้ตัวเลขตัวไหนเดินมาบ่อยๆนะคะจัดตัวนั่นละพี่น้อง ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากแอดมินเช่นเคยนะทุกคน มัดรวมวันนี้ได้มาที่ 2 กับ 6 นะคะ ทุกคนค่ะ เรามาดูกันว่า FC จะชอบไหน คู่มัดรวมมีแค่ 6 คู่นะคะ นั่นก็คือ 920212 960616 นะคะ นี่คือคู่มัดรวมของวันนี้นะคะ ทุกท่านทีนี้ ใจจะพา FC มาวิเคราะห์แนวทางนะคะ ถ้าสมมติว่า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ FC จับเด่นแยกกับมัดรวม หรือจะจับกับเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่น แต่ใจจะทำให้ดูกับ มัดรวมนะคะ เฉพาะกิจ 4 และ 3 มัดรวม 2 และ 6 4 3 3 4 4 2 2 4 4 6 6 4 3 4 4 3 3 2 2 3 3 6 6 3 อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้มาวิเคราะห์แนวทางด้วยกันค่ะทุกคนนอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนะคะ ทุกท่านคือนอยวัดดวง FC จะตามเด่นแยกจะตามมัดรวม หรือจะตามคู่ตัวจอหรือเลขเด่นประจำวันคือวัดดวงล้วนๆ อันไหนไหลทุกคนสามารถไหลต่อได้ยาวๆถึงนอย VIP นะคะ แต่ถ้า3นอยแรกนี้เด่นแยกหลุดหมดคู่ตัวเจาะก็หลุดนะคะ ให้ทุกคนมาวิเคราะห์ดูว่า 2 กับ 6 มาหรือไม่ 3 กับ 8 เดินไหมตัวไหนเดินตามตัวนั้นนะคะ ทุกท่าน แต่นะคะถ้า3นอยแรกนี้หลุดหมดคู่ตัวเจาะก็หลุดมัดรวมก็หลุดเลขเด่นประจำวันก็หลุด นะคะ ให้ทุกคนวิเคราะห์จากตัวเลขไม่ต้องตาม 3 กับ 2 และ 8 7 นอกเหนือจากว่าในนี้จะมี 3 กับ 2 และ 8 7 ที่กล่าวมานะคะ ทุกท่านค่อยตามนะคะ ให้ตามตัวเลขที่เดินทุกคน ถ้ายังจะตามน้อยปกติกับน้อย VIP นะ ถ้าหลุดมาหมดนะคะ ให้ตามตัวเลขที่เดิน ตัวเลขที่เดินหมายความว่าตัวเลขที่มาแล้ว2ครั้ง อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเดินต่อไปครั้งที่3ประมาณนี้นะทุกคน สังเกตเอาพี่น้องปัจจัยเป็นของพี่น้องเองนะคะ ใจเป็นแอดมินมีหน้าที่วางแนวทาง แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ทุกท่านสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันที่ 30 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โชคโชคมันๆสุผู้สุคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ